ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์สำหรับคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะมาชมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่มีตำนานอย่างยาวนานนะครับ นั่นก็คือโรงแรมรถไฟหัวหินนะครับ สำหรับโรงแรมรถไฟแห่งนี้นะครับก่อสร้างในปีพ.ศ. 2466 เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการวันที่ 1 มกราคม 2466 นะครับซึ่งถือว่า เป็นโรงแรมตากอากาศที่หรูหราที่สุดในเอเชียนะครับ สำหรับโรงแรมรถไฟหัวหินแห่งนี้นะครับเป็นของกรมรถไฟหลวงนะครับในยุคนั้นซึ่ง ก่อสร้างมาด้วยเหตุผลเพื่อใช้เป็นบ้านพักตากอากาศให้กับเจ้านายในอดีตและรวมถึงนายช่างชาวต่างประเทศด้วยนะครับ โดยในยุคแรกนั้นนะครับโรงแรมรถไฟหัวหินมีทั้งหมด 14 ห้องด้วยกันนะครับแต่ว่าเป็นห้องที่หรูหราระดับ 5 ดาวเลยนะฮะ ปัจจุบันนี้นะครับโรงแรมรถไฟหัวหินยังคงเปิดให้บริการอยู่ โดยบริหารจัดการโดยเครือเซ็นทรัลนะครับภายใต้ชื่อเซ็นทราแกรนด์บลีชแอนด์รีสอร์ทวิลล่านะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ยังคงมีความสวยงามเหมือนเช่นอดีตนะครับเนื่องจากว่าในสัญญานั้นก็ระบุไว้ว่าจะต้องคงความเป็นเอกลักษณ์ของโรงแรมรถไฟหัวหินเอาไว้ทั้งรูปแบบการก่อสร้างอาคารและสถาปัตยกรรมต่างๆด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับโรงแรมรถไฟหัวหินนะครับเปิดให้บริการนะฮะเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวอยู่ติดริมชายหาด ซึ่งภายในห้องรับรองหรือว่าล็อบบี้เนี่ยนะครับจะมีการประดับ ภาพถ่ายต่างๆรวมถึงสิ่งของที่เคยใช้งานในอดีตที่โรงแรมรถไฟหัวหินนะครับก็จะมีให้ แขกที่เข้ามาพักที่โรงแรมเนี่ยนะครับได้ อ่านแล้วก็ได้เดินชมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสนะฮะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้ามาชม เครื่องไม้เครื่องมือนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่มีใช้ในโรงแรมรถไฟหัวหินกันด้วยนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของรูปภาพซึ่งเป็นภาพถ่ายในอดีตสมัยที่โรงแรมรถไฟหัวหินเนี่ยนะครับอยู่ในยุคแรกแล้วก็ยุคเฟื่องฟูนะครับด้านหน้าจะมีพระบรมรูปของ พระองค์ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินด้วยนะครับ บริเวณเสาด้านหน้านะครับก็จะมีภาพถ่ายในอดีตนะครับของโรงแรมรถไฟหัวหินแล้วก็ผู้ที่เป็น เจ้านายชั้นสูงในสมัยก่อนนะครับ เดินเข้ามาภายในนะครับก็จะมีเก้าอี้รับรองสำหรับแขกที่เข้ามานั่งพักผ่อนในล็อบบี้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็น อุปกรณ์ชุมสายโทรศัพท์ในสมัยก่อนนะฮะนี่นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เป็นภาชนะที่เคยใช้งานในสมัยยุคกรมรถไฟหลวงนะครับ ส่วนมากนะฮะก็จะเป็นถ้วยโถโอชามเป็นแก้วเป็นช้อนนะครับของ กรมรถไฟในอดีตนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งก็ถือได้ว่าทางโรงแรมเนี่ยก็ได้เก็บรักษาไว้ อย่างดีนะครับ เก็บไว้ในตู้โชว์สำหรับใครที่ต้องการ อยากจะมาชมนะครับ แล้วก็นี่เป็นบรรดาภาพถ่ายต่างๆนะครับ ที่ ถูกประดับไว้ที่ฝาผนังนะครับ ที่ตู้โชว์นะครับมีอีกตู้หนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแก้วกาแฟเป็นแก้วใสนะครับของกรมรถไฟ แล้วก็จะมีภาชนะต่างๆนะครับ เป็นโถถังกะละมัง หรือว่าเป็นชามใหญ่ๆใบใหญ่ๆแบบนี้ซึ่งเป็น เซรามิกนะครับ ถือว่าในอดีตเนี่ยเป็นยุคเฟื่องฟูของกิจการรถไฟ เป็นยุครุ่งเรือง เพราะฉะนั้นนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในกิจการของกรมรถไฟหลวงในสมัยก่อนเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่แข็งแรงทนทาน แล้วก็มีมาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับ แม้แต่ ช้อน ส้อมต่างๆเนี่ยก็ใช้วัสดุที่หนาแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ นี่นะฮะเป็นจานของกรมรถไฟในยุคแรกๆนะครับ เป็นตาครุฑนะครับ นี่นะฮะ